Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
นักลงทุนโดยทั่วไปมักจะมองหาจุดซื้อที่ราคาต่ำที่สุดเพื่อทำกำไร แต่รู้หรือไม่ครับ นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ มักจะมองหาจุดขายที่เหมาะสมเพื่อทำกำไร ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ผมเชื่อว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นลงทุนนะครับ รวมถึงคนที่เป็นนักลงทุนมาสักระยะหนึ่งเนี่ยครับ เป้าหมายในการลงทุนอย่างหนึ่งเนี่ยครับ ผมเชื่อว่าก็ต้องอยากจะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในด้านการลงทุนเนี่ยแหละครับ ไม่งั้นเราคงไม่มาลงทุนถูกไหมครับ เวลาเราลงมือทำอะไรใหม่ๆเนี่ย เราก็คาดหวังว่าเราน่าจะเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถทำสิ่งนั้นได้ดีจนประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งคำว่าประสบความสำเร็จของแต่ละท่านเนี่ยครับ ก็ต้องบอกว่าไม่เท่ากันละกันนะครับ คือส่วนตัวผมเนี่ยสำหรับผมเวลาผมบริหารพอร์ตจัดการพอร์ตส่วนตัวผมเองเนี่ยผมตั้งเป้าว่าปีนึงได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มแรงเหนื่อยที่ลงไปลงทุนแล้ว เพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็ดีกว่าฝากธนาคารดีกว่าลงทุนผ่านกองทุนรวมโดยค่าเฉลี่ยนะครับ ถ้าได้สัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ถือว่าโอเคแล้วผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ <coughs> ทีเนี้ยก็คำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยก็แล้วแต่ส่วนแต่ละบุคคลแล้วนะกันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวที่ผมลองได้มีโอกาสพูดคุยกับนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จหลายๆท่านนะครับ รวมถึงอ่านหนังสือของนักลงทุนระดับโลกเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่เขาพูดใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ผมจับเซนได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยครับ คือนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จนะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะโฟกัสลงไปที่ว่าหุ้นตัวนี้ซื้อดีไหมเอ่อทองคำตอนนี้ยังซื้อได้หรือเปล่าเอ่อ ตราสารหนี้ที่ปรับตัวลงมาเนี่ยน่าซื้อไหมอะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยมักจะไปโฟกัสอยู่ที่ ตอนซื้อมากกว่านะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถจับเซนส์ออกมาจากนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ได้แล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจุดขายครับ ไม่ใช่จุดซื้อ คือโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเวลาที่เราเลือกเลือกลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย กฎเหล็กในการลงทุนเวลาเราเข้าซื้ออะไรก็ตามนะครับ มันจะมีกฎเหล็กกฎเหล็กหนึ่งก็คือสินทรัพย์นั้นหุ้นตัวนั้นหรือว่าบริษัทนั้นนะครับ จะต้องอยู่ในเทรนด์ที่เป็นขาขึ้นเท่านั้น เทรนด์ขาขึ้นก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่ท่านที่จะดูเลยครับ บางคนก็ดูทางเทคนิค บางคนก็ดูพื้นฐาน บางคนก็ดูเรื่องของ เอ่อกำไรต่างๆนะครับ แต่ว่าโดยสรุปแล้วครับ เราต้องลงทุนในสินทรัพย์หรือว่าบริษัทที่เป็นขาขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยครับ ในจังหวะที่บริษัทนั้นเป็นขาขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเข้าซื้อตอน หนึ่ง บาท หรือว่า หนึ่งบาทสิบ หนึ่งบาทยี่สิบ ก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าหุ้นตัวนั้นเป็นขาขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่ทุกไม้ที่เราซื้อนะครับ มันก็จะกำไรโดยตัวมันเองอยู่แล้ว ไม่อาจจะกำไรมากกำไรน้อยนะครับ อันนี้แตกต่างกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ เมื่อเราสามารถซื้อสินทรัพย์ที่เป็นขาขึ้นเนี่ยแหละครับ สิ่งหนึ่งที่จะวัดและเป็นเส้นแบ่งระหว่างนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จและนักลงทุนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ หรือว่านักลงทุนทั่วๆไปเนี่ยครับ คือจุดขายครับ เวลาหุ้นขึ้นคำถามหนึ่งที่จะต้องเกิดมาแน่นอนครับว่าเวลาเราเปิดตัวสตรีมมิ่งก็ตามหรือว่าเปิดเราพอร์ตเราดูก็ตามครับมันกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำถามที่ต้องกลับมาถามตัวเองคือขึ้นมาขนาดนี้ขายดีไหมหรือว่าหุ้นบางตัวที่เราเข้าซื้อนะครับซื้อแล้วมันติดลบลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คำถามก็คือมันน่าซื้อเพิ่มไหมหรือว่าควรตัดขาดทุนนะครับอันนี้จะเป็นคำถามที่ชี้วัดสำหรับนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับว่าเราควรจะขายสินทรัพย์หรือว่าขายหุ้นตัวนั้นนะครับเมื่อไหร่ เหตุผลเหตุผลหนึ่งนะครับที่ตัวขายเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากๆคือการถือหุ้นในระยะยาวมากๆเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ครับแต่ว่าไม่ใช่หุ้นทุกตัวไม่ใช่สินทรัพย์ทุกชนิดนะครับที่จะขึ้นในระยะยาว ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีได้อย่างในทฤษฎีหรือว่าอย่างที่เราอ่านกัน หุ้นหลายๆตัวมีวัฏจักรของมันสินทรัพย์หลายๆตัวมีวัฏจักรของมันนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราถือยาวจนลืมเนี่ยบางทีมันอาจจะขึ้นจากสิบ บาทเป็นหนึ่งร้อยแล้วกลับมาที่สิบ บาทก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องสามารถบอกได้ว่าหุ้นตัวนั้นนะครับมันในกรณีที่เราเข้าซื้อแล้วเนี่ยหุ้นตัวนั้นมันเปลี่ยนเทรนด์กลับเป็นขาลงเมื่อไหร่เราต้องขายออกเสมอนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเอ่อ time frame หรือว่าระยะเวลาที่ทุกท่านเลือกลงทุนนะครับส่วนใหญ่แล้วผมก็จะบอกว่าเวลาเราซื้อด้วยซื้อหุ้นหรือว่าซื้อสินทรัพย์ด้วยเหตุผลอะไรนะครับผมก็มักจะแนะนำว่าให้ทุกท่านขายสินทรัพย์ตัวนั้นหุ้นตัวนั้นด้วยเหตุผลเดียวกันนะครับอย่างเช่นบางท่านซื้อหุ้นตัวหนึ่งนะครับด้วยเหตุผลทางพื้นฐานเรามองว่าหุ้นตัวนี้กำไรจะเติบโตเอ่อ market share จะเพิ่มขึ้นเขากำลังจะขยายตลาดไปใน เอ อี ซี ขยายตลาดไปในต่างประเทศนะครับเราก็คาดหวังว่ากำไรจะเติบโตนะครับสมมติว่าเราเข้าลงทุนไปที่ราคาสิบ บาทอยู่มาวันหนึ่งครับ ก็มีแรงเทขายลงมาหุ้นตัวนี้เหลือแปดบาท ส่วนใหญ่โดยนักลงทุนโดยทั่วไปพอเราลงทุนสิบ บาทแล้วมันเหลือแปดบาทเราขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับมันก็จะเริ่มนั่งไม่ติดแล้วครับเออโหพอร์ตขาดทุนเยอะลงทุนแสนนึงขาดทุน สองหมื่น เลยนะ ทำยังไงดีล่ะ มันก็เริ่มแล้วครับมันก็จะเริ่มนักลงทุนหลายท่านก็จะเริ่มเฮ้ย หรือว่ามันกราฟมันหักหัวขนาดนี้มันจะกลับเทรนเป็นขาลงแล้วเราควรจะขายมันทิ้งก่อนดีไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าเกิดสำหรับใครนะครับที่เข้าลงทุนหุ้นด้วยเทคนิคพื้นฐานต้องบอกว่าเข้าลงทุนด้วยหลักการพื้นฐานนะครับหรือที่เราเรียกว่า วี ไอ เนี่ยผมก็มักจะแนะนำว่าถ้าสิ่งที่เราวิเคราะห์และประเมินนะครับว่ากำไรมันยังเติบโตไปในทิศทางที่เราคาดการไว้ Market Share ยังเพิ่มขึ้นยังสามารถขยายไปในตลาดต่างประเทศได้และกำไรยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับการที่ในระยะสั้นเราหุ้นปรับตัวลงมาในลักษณะนี้ผมกลับมองว่าเป็นจังหวะซื้อเพิ่มไม่ใช่จังหวะขายด้วยซ้ำนะครับอันเนี้ยมันเป็นหลักของการวิเคราะห์และประสบการณ์ของแต่ละท่านว่าในจุดบางจุดบางคนจะเห็นว่าซื้อเพิ่มในจุดบางจุดบางคนจะเห็นว่าขายนะครับอันนี้จะเห็นได้ว่าการซื้อหรือว่าการขายเนี่ยอาจจะเป็นจุดวัดที่สำคัญมากว่าเราจะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับในกรณีนี้ถ้าคุณลงทุนด้วยหลักการพื้นฐานนะครับแล้วหุ้นปรับตัวลงมาแต่พื้นฐานไม่เปลี่ยนนะครับผมมักว่าให้ถือไปก่อนให้ซื้อไปก่อนอยู่แล้วนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วพอเข้าด้วยพื้นฐานไปพอเห็นหุ้นปรับตัวลดลงเกิด sell signal ในกราฟต่างๆที่เราดูส่วนใหญ่บางท่านก็ ดันไปขายหุ้นณตอนนั้นแทนนะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่น่าเสียดายว่าเวลาเราถือหุ้นด้วยพื้นฐานมันต้องมีระยะเวลาให้หุ้นปรับตัวอยู่แล้วนะครับ หรือว่าบางท่านซื้อหุ้นด้วยหลักการของเทคนิคคือเกิด sell signal มีการเบรกแนวต้านเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันตามเทคนิคเกิด wave สอง wave สามอะไรว่ากันไปนะครับ แต่ทีเนี้ยพอ เราถือหุ้นตัวนี้ไปสักระยะ แต่ว่าหุ้นตัวนี้กลับปรับตัวลดลงถูกไหมครับ พอปรับตัวลดลงปุ๊บเรากลับไม่ขาย เรากลับไปดูพื้นฐานของหุ้นตัวนี้ผมเจอเยอะมากนะ บางคนซื้อเพราะว่ากราฟสวย แต่พอเวลาจะตัดสินใจขายเนี่ย กลับตัดสินใจไม่ขาย แต่ว่าเรากลับไปมองพื้นฐาน เออ บริษัทก็น่าจะโตนะ กำไรก็น่าจะเพิ่มนะ อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันเป็นวิธีที่อันตรายมากๆนะครับ ถ้าเราเข้าซื้อด้วยเทคนิค แต่ว่าพอเวลาตลาดหุ้นปรับตัวลดลงเนี่ย เรากลับไม่ปล่อยด้วยเทคนิค แต่เราปล่อยด้วยพื้นฐานนะครับเพราะว่าพอเวลาทำแบบนี้ครับ มันจะเกิดเขาเรียกว่าเราอาจจะขาดทุนไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ตัวเลย รวมถึงเราอาจจะขายหมูหรือว่าขาดกำไรไปก็ได้นะครับ ดังนั้นสำหรับ นักลงทุนมือใหม่นะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำคือเวลาเลือกเลือกใช้เครื่องมืออะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคหรือพื้นฐาน ถ้าเลือกซื้อด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ควรขายด้วยเหตุผลเดียวกันนะครับ ห้ามหาเหตุผลอื่นมา support เราต้องมีแผนอยู่แล้วครับว่าเวลาก่อนที่เราซื้อเนี่ย จุดขายที่เราจะกำหนดไว้เนี่ยครับจะขายเมื่อไหร่ หุ้นขึ้นถึงเท่าไหร่จะแบ่งขายเท่าไหร่ หุ้นขึ้นเท่าไหร่เราจะล้างพอร์ตไหม หรือว่าหุ้นขึ้นไปจนเกินพื้นฐานที่เราประเมินได้ เราก็จะขายทิ้งทั้งหมด หรือว่าถ้าหุ้นตกพื้นฐานยังเหมือนเดิมเราควรซื้อไหมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่านักลงทุนโดยส่วนใหญ่ครับเวลาจะซื้อหุ้นส่วนใหญ่ก็ถามอ่านบทวิเคราะห์ถามเพื่อนถามอะไรอย่างเงี้ยอะไรอะไรในลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าพอเวลาถึงจุดขายเนี่ยบางทีเพื่อนไม่ได้มาบอกเราบทวิเคราะห์ไม่ได้พูดถึงหุ้นตัวที่เราถืออยู่ดังนั้นเนี่ยครับเราควรจะกำหนดแผนการลงทุนอย่างชัดเจนนะครับว่าเราซื้อแล้วจุดขายครับขายเมื่อไหร่ ขายเมื่อกำไรเท่าไหร่ ขายเมื่อขาดทุนเท่าไหร่เนี่ยครับต้องกำหนดไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ โดยเฉพาะในฝั่งขาดทุนเนี่ยครับผมจะค่อนข้างซีเรียสมากว่าทุกคนจะต้องมีจุดกำหนดขาดทุนของตัวเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเงินลงทุนอยู่ หนึ่งหมื่น บาทสมมุตินะครับเราขาดทุนสิบ บาทเอ้ยโทษครับขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์มันก็แปลว่าเงินต้นเราจะเหลือ เก้าพัน ถูกไหมครับ การที่เราจะเอา เก้าพัน นะครับกลับไปอยู่เงินลงทุนเรากลับไปที่ หนึ่งหมื่น บาทได้เนี่ยเราต้องลงทุนได้ถึง สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นได้ว่าเราขาดทุน สิบ แต่เราจะเอาคืนเนี่ยเราต้องใส่ไป สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินลงทุน หมื่น บาทนะครับแล้วขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยลดลงมาเหลืออยู่ ห้าหมื่น นะครับเราต้องลงทุนจาก ห้าหมื่น บาทให้เป็น หนึ่งแสน เนี่ยเท่ากับว่าเราต้องหาการลงทุนที่ให้ได้ผลตอบแทนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นได้ว่าการที่เราปล่อยให้พอร์ตเราขาดทุนไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีการ กำหนดจุดขายที่ในกรณีขาดทุนคือ stop loss เนี่ยครับจะเห็นได้ว่ามันจะเกิดความเสียหายกับพอร์ตเราได้อย่างต่อเนื่องและมากและมหาศาลมากนะครับอย่างบางท่านเนี่ยถือหุ้นบางตัวที่เป็นหุ้นปั่นแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองดอยจนแบบเงินลงทุน หนึ่งหมื่น บาทลงมาเหลือพันเดียวผมเห็นหลายเคสมากที่แบบ inbox เข้ามาหรือว่ามีโอกาสได้พูดคุยหรือว่าดู sharing พอร์ตกันนะครับ มันก็จะมีหุ้นอยู่บางตัวที่ขาดทุน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ลองคิดดูนะครับว่าจาก หนึ่งหมื่น บาทลดลงมาเหลือ หนึ่งพัน บาท แล้วถ้าเราขายหุ้นตัวนี้เรามีเงิน หนึ่งพัน เราอยากให้เงิน หนึ่งพัน นะครับ เรางอกเงยกลับไปที่ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เราต้องหาการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนถึง เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเราไม่ all in port แล้วโชคดีมากๆเนี่ย มันก็แทบจะไม่มีโอกาสที่จะได้คืนมาเลยนะครับ ซึ่งพอเป็นลักษณะเนี่ยมันก็จะเริ่มแล้วครับ เราก็จะเริ่มไปการลงทุนที่เสี่ยงมากขึ้น หาผลตอบแทนที่สูงมากขึ้น เพื่อชดเชยกับสิ่งที่เราขาดทุนไป ดังนั้นพอร์ตเราจะรับความเสี่ยงที่สูงขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีการกำหนดจุดขายอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งวิธีการกำหนดจุดขายเนี่ยจริงๆแล้วในกรณีที่หุ้นมันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเราไม่ขายเนี่ยผมว่าจริงๆมันเป็น happy problem นิดนึงนะครับว่า เออมันก็กำไรไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเข้าจุดไหนมันก็กำไรไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เหมือนกับหุ้นมันเปลี่ยนทิศ มีการย่อตัว มีการปรับตัวลดลง แล้วเราไม่รู้อนาคตนะครับ ว่ามันจะลดไปเท่าไหร่ มันก็เลยต้องมีสิ่งที่เรียกว่า stop loss มากำกับการลงทุนเราเสมอ ไม่ว่าจะเป็น trailing stop ก็คืออย่างเช่น หุ้นจาก หนึ่งร้อย บาทขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเรากำหนด trailing stop ไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมตินะครับหนึ่งร้อย ขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบ จุด high ปุ๊บ ถ้าจากจุด high ลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เราจะขายทันที อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งในการกำหนด stop loss นะครับ ก็ถ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แสดงว่าลบลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะขายหุ้นตัวนั้นทิ้งไป หรือว่าบางท่านอาจจะกำหนดแบบง่ายๆขาดทุนเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราลงทุน หนึ่งหมื่น บาท เราขาดทุน หนึ่งพัน บาทเมื่อไหร่ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็จะล้างพอร์ตแล้วมาตั้งหลักกันใหม่ หรือว่าบางท่านอาจจะกำหนดเป็นเขาเรียกว่าใช้ sell signal ตามเทคนิคที่เราใช้อะไรเงี้ยครับว่าเกิด sell signal สองตัวขึ้นไป เราก็จะขายหุ้นตัวนี้ออกไปก่อนหรือแบ่งไม้ขายอะไรลักษณะนี้นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะขายก็ต่อเมื่อพื้นฐานเปลี่ยน ถ้าเราซื้อลงทุนที่ สิบ บาท หุ้นจะลงไปเหลือ ห้า บาทก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าพื้นฐานยังอยู่ Market Share ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความสามารถในการทำกำไรยังเพิ่มขึ้น ไม่โดนเทคโนโลยี disruption ไม่โดนคู่แข่งเข้ามาแย่งแล้วแนวโน้มการกำไรเติบโตยังเพิ่มสูงขึ้น อันเนี้ยก็ไม่ขาย ไม่ว่าหุ้นจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ก็ไม่ขายนะครับ จะขายเมื่อพื้นฐานเปลี่ยนอย่างเดียวเนี่ยครับ ก็สามารถทำได้นะครับ อันเนี้ยผมอยากจะฝากไว้ว่า นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ได้วัดกันที่ว่าเราซื้อเมื่อไหร่ แต่วัดกันที่ว่าเราจะตัดสินใจขายเมื่อไหร่มากกว่า เพราะว่าการซื้อแล้วถือเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องยาก แต่เรื่องยากก็คือเราจะขายเมื่อไหร่ เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกครั้งที่เราตัดสินใจขายครับ มันก็จะมีโอกาสที่ขายหมูนั่นแหละครับ ก็คือขายแล้วมันขึ้นต่อเนี่ย มันก็น่าเสียดาย แต่ว่าในมุมนึงของนักลงทุนเราไม่รู้อนาคตจริงๆครับ การจำกัดความเสี่ยงอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ซึ่งเวลาเราจะตัดสินใจซื้อหรือว่าตัดสินใจขายเนี่ย ผมมักจะแนะนำทุกท่านนะครับว่าให้ตัดสินใจด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีโอกาสเจอผม แล้วผมได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การลงทุนด้วยกัน หรือว่าจะเป็นบางท่านที่ inbox เข้ามาแล้วผมมีโอกาสได้พูดคุยนะครับ ผมก็จะบอกเสมอครับว่าให้คัดเลือกไม่ว่าจะเป็นกองทุน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นก็ตามนะครับ ให้สามารถคัดเลือกซื้อและขายได้ด้วยตัวเองเสมอนะครับ เพราะว่าในตลาดการลงทุนจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่า ถ้าเราไม่ใช่เจ้าใหญ่มากที่ control ราคาได้แบบใหญ่มากๆจริงๆนะครับ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าราคามันจะขึ้นหรือว่าจะลง ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้ยินในตลาดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์เชิงเทคนิคก็ตาม วิเคราะห์แบบพื้นฐานก็ตามนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าทุกอย่างมันคือความคิดเห็นทั้งนั้นเลย มันไม่มีความจริงอยู่ในการเจรจาหรือว่าการพูดคุยใดๆเลยก็ตามนะครับ ทุกอย่างล้วนเป็นความคิดเห็นนะครับ ส่วนส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะทาเขาเรียกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบทำสำหรับกับความคิดเห็นเหล่านั้นนะครับ ก็คือผมก็รับฟังครับ รับฟังมาให้หมด คนนี้ว่าอย่างนี้ด้วยเหตุผลแบบนี้ คนนี้ว่าแบบนี้ด้วยเหตุผลอีกแบบนึง จากนั้นนะครับพอเรารับฟังมาครับเราก็เหมือนกับการที่เราไปเล่นเกมเก็บเลเวลนะครับถ้าใครแบบเป็นสายเกมนิดนึงเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเวลาเราออกไปเก็บเลเวลเวลาเราได้ของเวลาเราตี monster ตีมอนเนี่ยครับเราก็จะได้ของมาถูกไหมครับพอเราได้ของเสร็จเนี่ยเราก็เก็บทุกอย่างนั่นแหละครับพอเรากลับมาที่เมืองปุ๊บเราค่อยมาคัดเลือกอีกทีว่าของไหนเป็นประโยชน์กับเราเราก็เก็บไว้ใช้ของไหนที่เป็นประโยชน์เราก็ขายทิ้งไปนะครับเวลาเก็บคอมเมนต์ผมก็ทำลักษณะเดียวกันผมเก็บหมดทุกอย่างเลยครับฟังทุกอย่างคนพูดอะไรด้วยเหตุผลอะไรถ้าคำพูดนั้นเหตุผลนั้นมันฟังขึ้นแล้วมันน่าสนใจกลับมาทำการบ้านต่อเอาความรู้ความเห็นความคิดเห็นนั้นมาต่อยอดครับแต่ส่วนถ้าอันไหนเราไม่เห็นด้วยเราก็แค่ลบมันทิ้งไปแล้วก็ดำเนินตามแผนการลงทุนของเราเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าเวลาเราลงทุนหรือว่าคนอื่นลงทุนเนี่ยอย่างหนึ่งที่มันแตกต่างเลยคือเรามองเรื่องของระยะเวลาไม่เท่ากันครับเราบอกว่าหุ้นขึ้นเราอาจจะบอกว่าอีกสามปีขึ้นแน่ๆก็ได้นะครับแต่บางคนบอกว่าโหหุ้นตัวนี้ไม่น่าสนใจอาจจะเป็นปัจจัยระยะสั้นเพราะว่าโควิดยังไม่จบก็ได้ว่าสามเดือนหกเดือนเนี่ยยังไม่จบหรอกมันยังไม่ไปไหนหรอกดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ซื้อหุ้นตัวนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของ time frame เลยเรื่องของวิธีการลงทุนเลยเรื่องของหลักการในการทำกำไรก็ตามนะครับไม่เหมือนกันดังนั้นผลในการซื้อก็ตามผลในการขายก็ตามนะครับก็เลยออกมาไม่เหมือนกันแล้ววิธีการลงทุนของโลกเราใบนี้ครับผมเชื่อว่ามันมีเป็นหมื่นเป็นแสนวิธีครับและทุกวิธีมันมีโอกาสมีเวลาในการทำกำไรของตัวมันเองเสมอในบางช่วงวิธีหนึ่งอาจจะกำไรมากแต่ในบางช่วงวิธีนั้นก็อาจจะขาดทุนมากเช่นกันนะครับดังนั้นเราควรหาวิธีหาแบบแผนการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเราถ้าเราไม่มีเวลาตามไม่มีเวลาติดตามตลาดดูกราฟบ่อยๆก็จะอาจจะพื้นฐานอาจจะเหมาะสมมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมีเวลาติดตามตลาดแล้วชอบในการดูราคาดูกราฟแท่งเทียนทางเทคนิคก็อาจจะเหมาะกว่านะครับแต่ผมยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นการลงทุนรูปแบบไหนก็ตามนะครับเราควรจะสามารถตัดสินใจการลงทุนนั้นได้ด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถตัดสินใจการลงทุนได้ด้วยตัวเองนะครับการตัดสินใจนั้นมักจะมีแต่ได้เสมอ ไม่ได้เงินนะครับ ก็ได้ประสบการณ์แน่ๆนะครับถ้าเราได้เงินก็ถือว่า happy ถูกไหมครับ happy problem ว่าโอเคการลงทุนนี้เราคิดถูกเราคาดการณ์ถูกเราได้เงินออกมาแต่ถ้าเราพลาดครับเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำพลาดไปเพราะอะไรทำไมมันถึงผิดพลาดสิ่งนั้นจะเรียกว่าประสบการณ์ครับไม่มีนักลงทุนคนไหนบนโลกนะครับไม่เคยขาดทุนและไม่มีนักลงทุนคนไหนในโลกที่กำไรทุกไม้ตลอดเวลานะครับสิ่งที่สำคัญคือเราต้องไปตะลุยมันนั่นแหละครับเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยเก็บเลเวลไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำสิ่งไหนเหมาะกับเราสิ่งไหนไม่เหมาะกับเรานะครับเอ่อมันก็จะมีนักลงทุนหลายๆท่านพูดนะครับว่าโดยเฉพาะเอ่อวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เป็นไอดอลทางด้านการลงทุนของทุกๆท่านนะครับว่า การลงทุนอะไรก็ตามนะครับที่ลงทุนแล้วนอนไม่หลับเนี่ยอันนั้นเนี่ยไม่ใช่การลงทุนที่ดี ซึ่งส่วนตัวผมเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมันก็เคยมีช่วงที่ผมแบบเหมือนเห็นเพื่อนทำแล้วได้กำไรเยอะมากนะครับก็อยากได้ด้วยก็ไปลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้มีความรู้แล้วก็ความเข้าใจมากพอนะครับถึงมันจะได้กำไรบ้างขาดทุนบ้างแล้วสุดท้ายสุดทีแล้วมันไม่ได้กำไรอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะนะครับในแต่ละไม้เนี่ยแต่มันก็ทำให้เกิดความกังวลแล้วก็เวลานอนเนี่ยก็จะคิดถึงว่าเฮ้ยถ้าพรุ่งนี้ตื่นมาตลาดบวกสิบจุดยี่สิบจุดเป็นยังไงตลาดลบสิบจุดยี่สิบจุดขึ้นมาเป็นยังไงจะขาดทุนกำไรกี่เปอร์เซ็นต์กี่บาทอะไรเงี้ยครับมันทำให้ผมรู้สึกเลยว่าโลกนี้มันมีวิธีการลงทุนที่เยอะมากนะครับแต่มันไม่ใช่ทุกแบบที่เหมาะกับเรานะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวครับหุ้นมันมีหุ้นที่ขึ้นทุกวันมันมีหุ้นที่ลงทุกเวลาดังนั้นไม่ต้องรีบครับตลาดหุ้นมันไม่ได้ปิดตัวไปไหนมันไม่หายจากเราไปไหนแล้วครับมันจะอยู่แบบนี้มันจะอยู่คอย ทำโทษคนที่รีบร้อนและไม่มีความรู้เพียงพอและไม่มีประสบการณ์มากพอแต่มันจะให้รางวัลสำหรับคนที่มีความรู้มีความอดทนและเข้าใจการลงทุนมากพอเท่านั้นนะครับสุดท้ายครับยังไงผมก็อยากฝากจริงๆครับว่าถ้าทุกท่านมองว่า Podcast นี้เป็นประโยชน์นะครับก็อยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับกดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังครับรวมถึงถ้าเกิดมีคอมเมนต์อยากจะให้ผมพูดเรื่องอะไรแชร์ประสบการณ์เรื่องอะไรแล้วก็อยากจะให้ลงลึกเรื่องไหนหรือว่ามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับทางผมแล้วก็ทีมงาน Money Buffalo เนี่ยยินดีปรับปรุงและพัฒนา Podcast พัฒนาทุกๆช่องทางที่เราสื่อสารให้กับทุกๆท่านต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ